สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Family Channel เช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ติดโควิดไปไหนไม่ได้ จะพาเข้าสวนหลังบ้านกันนะคะ วันนี้จะพาไปเก็บผักเสี้ยนมาดองกันนะคะ พ่อเป็นคนเก็บเราเป็นคนถ่ายไปกันเลยจ้า สองตายายช่วยกัน คนหนึ่งเก็บผัก คนหนึ่งเก็บหญ้าทิ้ง หญ้าขึ้นเยอะพอๆกับผักเลยค่ะ ปีนี้
กินนมอยู่
เก็บผักเสร็จเราไปเตรียมล้างกันเลยนะคะ ดินจะเกาะอยู่กับผักเยอะมาก เราต้องล้างหลายๆน้ำ เพื่อให้ดินมันหลุดออกนะคะ ล้างสักสองสามน้ำหรือจนกว่าเราจะรู้สึกว่ามันสะอาดแล้ว ยายบุญ ล้างเสร็จเราเตรียมคั้นนะคะ คั้นเพื่ออะไร คั้นเพื่อให้น้ำที่มันอยู่ในผักออก ยิ่งออกเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าในผักมันจะมีรสขม คั้นไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำในผักออกได้มากที่สุด เวลาเราไปดองหรือเราไปหมักผักจะได้ไม่ต้องมีรสขมนะคะ คั้นเสร็จเราไปล้างน้ำสัก2-3น้ำแล้วค่อยมาเตรียมหมักนะคะ ล้างเสร็จเรามาเตรียมหมักกันเลยค่ะ ใส่น้ำซาวข้าวลงไป ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลทราย ใส่ชูรส แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันทั่วแล้วนะคะ นำน้ำซาวข้าวมาเพิ่มให้ท่วมผักนะคะ แล้วหมักทิ้งไว้ 2-3 คืนค่อยนำมารับประทาน